สวัสดีค่ะนางสาวรุ่งรัตน์ช่วยเนื่องพัฒนาการอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ วันนี้ก็พาลงพื้นที่เยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจกลุ่มอาชีพกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะนะซึ่งที่นี้ก็คือกลุ่ม อาชีพเพาะเลี้ยงเห็ดนางฟ้านะคะ ในพื้นที่บ้านวัง
จิก
จิกนะคะหมู่ที่ 4 ตำบลนาไม้ไผ่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ วันนี้ก็มีผู้มาให้กำลังใจแล้วก็กลไกในการขับเคลื่อน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีครบองค์ประกอบนะคะ ตั้งแต่พัฒนากรผู้ประสานงานตำบลนะคะ มีท่านผู้นำแกนนำในหมู่บ้านนะคะ วันนี้ก็ได้ท่านสารวัตรกำนันนะคะ มาร่วมด้วยท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะ แล้วก็มีหัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนระดับตำบลนะคะ ที่สำคัญก็คือสมาชิกกองทุนบทบาทสตรีของเรานะคะ ที่ยื่นโครงการขอกู้เพื่อต่อยอดกลุ่มอาชีพเดิมนะรอบนี้นะคะ แล้วก็จะมีคนในครอบครัวคุณแม่นะคะ วันนี้อยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะได้มาพูดคุยกันค่ะ ก็อยากให้ทุกท่านได้แนะนำตัวนะคะเอาเริ่มจากพัฒนากรผู้ประสานงานตำบลค่ะ
พิมพ์ลภัส จริตงามค่ะ นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการค่ะ
คุณแม่ค่ะ
แม่ปอต้อยบอกน้อยจ้ะ
เป็นคุณแม่นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิมลตัวขาวเป็นสารวัตรกำนันค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายวิโชติเพชรเสนผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่4นายไปครับบ้านหนจิกนี่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนางสิริรักษ์รัตนบุรีนะคะ หัวหน้าขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะสมศรีศิริพันธ์พงศ์ค่ะผู้กู้ร่วมค่ะ
สวัสดีค่ะสมใจคงแก้วค่ะผู้กู้ร่วมค่ะ
สวัสดีครับนางสาวรัตนาบ่อน้อยครับเป็นผู้เสนอโครงการ
ค่ะ ก็อยากให้ทาง กลุ่มนะคะ ทราบว่ายื่นโครงการไปขอรับเงินทุนสนับสนุนในการมาต่อยอดนะคะกลุ่มอาชีพก็ขอไป
ค่ะ
50,000 บาทนะคะ ก็อยากให้ทางตัวแทนได้นำเสนอโครงการนะคะ จะให้ผู้ที่มา วันนี้ได้รับทราบนะคะ
ก็เหตุผลที่ขอกู้เงินวงเงิน50,000 บาท ก็เพราะว่าตัวเองทำเรื่องเห็ดนางฟ้าอยู่แล้ว แล้วก็ ถ้าพูดถึงมันก็เป็นอาชีพเสริมที่ทุกคนมีอาชีพหลักเดิมอยู่แล้วครับ แล้วก็ตัวนี้มันก็ช่วยเพิ่มรายได้ของ สมาชิกรายได้ตัวนี้มัน ที่ทำมาก็คือ มันไม่มีคำว่าขาดทุนนะครับสามารถช่วยเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนได้ครับ
ค่ะ แล้วเรามีการแบ่งหน้าที่รับผิดชอบกันยังไงคะ
ก็ส่วนใหญ่แล้วก็ร่วมกันทุกหน้าที่ครับดูเพราะว่าบางครั้งคนหนึ่งไม่ว่าง ก็อีกสองคนก็ช่วยในการเก็บดอกการรดน้ำแล้วก็การจำหน่าย
ค่ะ แล้ววัสดุวัตถุดิบที่เอามา
ส่วนใหญ่
ทำกิจการ
วัสดุตัวก้อนเห็ดก็จะสั่งจาก คนที่เขารับตีก้อนเห็ดที่นาวาค่ะอำเภอนาบอนนะคะ ตลาดตอนนี้ตอนที่ทำอยู่ตอนนี้ก็มีตลาดนัด แล้วก็ส่งแม่ค้าที่เขาขายเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ
มีขายออนไลน์หรือ
ยังไม่มีออนไลน์ก็มีออนไลน์ใน
เขามี
ก็
อ่า
หมู่บ้าน
ฮะ
อะไรก็
หนึ่ง
อ่ะทำอยู่เท่าไหร่คะตอนนี้เดิมมีโรง
ใกล้ที่
ลงรอบละ 1,000ก้อน
เรือน มีกี่โรง
มีโรงเดียว แต่สามารถบรรจุก้อนเห็ดได้2,000
2,000
ไปทำช่อง
ผลผลิตเก็บครั้งหนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่
ผลผลิตมันจะอยู่ช่วงแรกเหมือนเดือนแรกเนี่ยมันจะถ้า1,000ก้อนก็ ครั้งแรกเลย20กว่ากิโลมันก็จะทยอยลดปริมาณเพราะว่าก้อนเชื้อมันก็จะออกเรื่อยๆค่ะมันก็จะมีผลให้จำนวนดอกที่ออกในแต่ละรอบมันจะลดน้อยลงไปเรื่อยๆ
ค่ะแล้วที่เสนอ งบประมาณที่ไปต่อยอดตรงนี้คิดว่าเราเอาไป ทำในส่วนไหนอะค่ะ
ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นในส่วนของก้อนเห็ดเป็นหลัก
อยากจะถามความคิดเห็นของคนในพื้นที่นะคะท่านสารวัตรกำนันค่ะว่าเราได้เห็นกิจการของกลุ่มนี้ได้ดำเนินการมาแล้วเนี่ยคิดว่าต่อไปถ้านำเงินส่วนนี้ไปต่อยอดเนี่ยเขาสามารถที่จะดำเนินการได้ให้ยั่งยืนได้หรือไม่อะค่ะ
ชื่นชมค่ะ เพราะว่าพี่เขาทำต่อเนื่องอยู่ตลอด แล้วก็เราก็เห็นว่าเขาทำจริง แล้วก็ทำประกอบอาชีพค้าขายมาตลอด แล้วก็ขายมาในหมู่บ้านตลอด ก็
อืม
ตัวเองก็เป็นลูกค้าคนหนึ่งที่จะอุดหนุนตลอดเลยค่ะ
อ๋อค่ะค่ะดีค่ะ
ก็เลย ถือว่าเป็นโครงการที่ดีที่จะมาต่อยอดให้เขาได้นำเงินไป เขาเรียกว่าขยาย
อืม
เกี่ยวกับอาชีพอะค่ะ ก็สนับสนุนค่ะ
ขอบคุณท่านผู้ใหญ่อะค่ะ
ครับผม
มีความเห็นยังไง
คือของคุณรัตนาใช่ไหม
อ่ะ
คือส่วนมากที่ ปลูกอยู่ก็ปลอดสารพิษอยู่แล้ว ไอ้ตรงนี้อ่ะ มันถ้ามีทุนนะครับเพิ่มนะมันก็คงดีนะเพราะขายในบ้านก็หมดแล้ว
อืม อืมไม่พอเนาะผลิตแล้วไม่พอตลาดยังต้องการ
น้อยอะครับ ผลผลิตมันน้อยแต่ถ้ามีทุนไอ้ทุนมันอุดหนุนอ่ะมันคงระดับมันจะกว้างกว่านี้ครับผม
คือหัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนระดับตำบลนะคะก็เป็นกลไกสำคัญที่ลงมาสนับสนุนแล้วก็ติดตามการดำเนินงานของกลุ่มนี้อย่างต่อเนื่องนะคะ
ปกติกลุ่มนี้เขาก็ทำอยู่แล้วนะคะ ก็ถ้าว่าได้โครงการนี้เขาสามารถต่อยอดได้ แล้วก็การันตีว่าเขาส่งคืนได้แน่นอนค่ะ
ท่านหนึ่งนะคะก็คือคุณแม่นะคะวันนี้คุณแม่อยู่ด้วยนะคะก็เป็นคุณแม่ของ สมาชิกผู้ขอกู้นะคะที่สำคัญคุณแม่รับรู้นะคะว่าลูกเนี่ยขอกู้เงินมาประกอบกิจการนะคะ โอเคค่ะค่ะ ก็ ไปเยี่ยมชมกิจการกันดีค่ะค่ะเชิญทุกท่านค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ
จากการที่ได้มาติดตามในวันนี้นะคะ ก็เชื่อมั่นว่ากลุ่มเพาะเลี้ยงเห็ดนางฟ้ากลุ่มนี้นะคะ สามารถที่จะนำเงินทุนหมุนเวียนไปใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่านะคะ ก็เป็นไปตามโมเดลการบริหารจัดการหนี้ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ3เท่ากับ2บวก1นั่นคือการก่อกู้เนี่ยต้องมีคนในครอบครัวรับรู้ผู้นำแกนนำหมู่บ้านรับรอง ต้องมีการออมนะคะ แล้วก็มีการติดตามอย่างต่อเนื่องที่สำคัญนะคะ ก็คือสมาชิกสามารถที่จะชำระเงินคืนได้ 100% ค่ะก็ฝากไว้ค่ะ
100% การันตี
ก็ขอให้กิจการของกลุ่มนี้นะคะเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืนเพื่อประโยชน์ของคนในครอบครัวและก็ชุมชนต่อไปค่ะ